はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมกลับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายถึงตัวกิจกรรมฮาโลวีน 2021 ในช่วงครึ่งแรกนะครับ ว่ามีอะไรให้เราทำได้บ้าง ก็จะขอเริ่มจากส่วนของตัว task หรือก็คืองานก่อนเลยก็แล้วกันนะ ซึ่งงานมันจะมีทั้ง Daily Weekly แล้วก็ Limited ด้วยนะครับ ก็เริ่มจาก Daily ก่อนที่เป็นงานรายวัน ซึ่งงานรายวันนั้นก็จะเป็น 2 งานนี้นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนเดิมทุกวันเลยนะ ก็เริ่มจากงานอันแรก งานแรกนะครับบอกว่าให้เราไปกำจัด monster ที่เป็น Season Enemy ก็คือ monster ที่มีการติดเรื่องเกี่ยวกับตัว symbol ที่เป็นสัญลักษณ์ของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วมันจะนับรวมไปถึงตัวไซสุแรปปี้หรือก็คือตัว Reaper Rappy นั่นเองนะครับแรปปี้ของกิจกรรมฮาโลวีนนะ ก็จะนับรวมในการกำจัดSeason Enemy ด้วย ซึ่งกำจัดมาให้ครบทั้งหมด 30 ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็น Seasonal Point ทั้งหมด 600 แต้มด้วยกัน ก็คือจะเป็นแต้มที่เราสามารถเอาไปใช้ในการแลกของในร้านค้าได้นั่นเองนะครับ โอเค ถัดมางานที่ 2 งานที่ 2 นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปเก็บไอเทม Gathering ที่มีชื่อว่า Autumn Vampookin อันนี้มันจะเป็นผักเฉพาะของกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะอยู่ในโซน section แบบสำรวจนะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 4 ที่ด้วยกัน ก็คือจะเป็นโซนตรงกลาง ทิศเหนือ ทิศตะวันตก แล้วก็ทิศใต้สี่โซนนี้ก็จะมีการ spawn เรื่องของไอเทมตัวเนี้ยให้เราไปหาแล้วก็ไปเก็บกันมานะครับ ซึ่งอันเนี้ยทำการนับแค่ 5 อันเองนะ ก็คือเก็บแค่ 5 อันนี้ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นแต้ม Seasonal Point ทั้งหมด 900 แต้มด้วยกันนะครับ ก็คือ 2 งานนี้เนี่ยในแต่ละวันเราจะได้แต้มรวมกันทั้งหมด 1,500 แต้มต่อวันนั่นเองนะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นส่วนของ Weekly หรือก็คืองานรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งงานรายสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็น 2 งานนี้ เริ่มจากงานอันแรก จะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัดตัวไซสุแรปปี้ซึ่งฝั่งโซ global จะใช้ชื่อว่า Reaper Rappy นะครับ เป็นแรปปี้ของกิจกรรมในครั้งนี้นะกำจัดมาให้ครบทั้งหมด 5 ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลก็จะเป็นแต้ม Seasonal Point ทั้งหมด 8,000 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ถัดมางานที่ 2 งานที่ 2 นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัด Season Enemy เหมือนกัน แต่ว่าเนี่ยจะเป็น Season Enemy ที่อยู่ในตัว Urgent Quest Mining Rig Defense หรือก็คือ Quest กันฐานนั่นเองนะครับ ขอแค่ไปลง Quest กันฐานเนี่ยกำจัด monster มาให้ครบ100ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของตัวงานอันนี้แล้วนะครับ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัวแต้ม Seasonal Point ที่เยอะถึง 12,000 แต้มเลยนะครับ คือรายสัปดาห์เนี่ยก็คือได้สัปดาห์ละ 20,000 แต้มกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นงานของตัว Weekly นะครับ ต่อไปก็จะเป็นงานแบบ Limited กันบ้างนะครับ ซึ่งงานแบบ Limited เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 งานหลักๆนะ แต่ว่างานตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นงานที่เมื่อเราทำเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเป็นการปลดล็อกงานที่ 2 ต่อมา แล้วก็จะเป็นที่ 3 4 ออกมาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเนี่ยผมขอเรียกว่างานที่1-1กันละกันนะสำหรับงานที่1-1นะครับ มันจะเป็นงานที่ให้เราไปคุยกับ NPC ชังดี้เฉยๆเลยนะ ก็คือจะเป็น NPC ที่ดูแลในเรื่องของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นงานที่ไม่ได้รับของรางวัลอะไรเลยนะเหมือนกับเป็นการบอกว่าตอนเนี้ยมีเรื่องของตัวกิจกรรมฮาโลวีนอยู่นะ ก็ให้เราไปคุยกับ NPC แล้วก็รับในเรื่องของงานต่อมานั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นงานที่ 1-2 ต่อกันมา งานที่1-2นะครับมันจะเป็นงานที่ให้เราไปหาไอเทม Gathering ที่มีชื่อว่า Autumn Vampukin ซึ่งมันเป็นไอเทมตัวเดียวกับตัวไดรี่เลยนะครับ อันเนี้ยขอให้เราไปหาเก็บมาเนี่ยให้ครบทั้งหมด 5 อันก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัวเงิน e n m e s e n t a 1,000 e n m e s e n t a 100 EXP แล้วก็แต้ม Seasonal Point 250 แต้มด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็มาทำเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะมีการปลดล็อกงานที่1-3 ออกมา ซึ่งงานที่1-3 นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปหาตัว Legend Mark นะครับ Legend Mark ที่ไหนก็ได้นะ แล้วก็ให้ไอเทมจนกระทั่งทำบูธแบบคนเดียวเนี่ยขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็คือให้แต้มอย่างน้อยๆเนี่ยทั้งหมด 100 แต้มก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะ ก็คือจะเป็น 1,000 e n m e s e n t a 100 EXP แล้วก็แต้ม Seasonal Point 250 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นงานที่1-4 นะครับ งานที่1-4 เนี่ยจะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัด monster Season Enemy แต่ว่าจะเป็น Season Enemy ที่อยู่ในตรงบริเวณเลโซ Forest นั่นเองนะครับ ก็คือป่าเลโซ ซึ่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยตัว monster ที่อยู่ในโซน session แบบต่อสู้นั้น มันจะไม่ได้อยู่ที่เดิมที่เป็นตัวภูเขาแมกนัสนะ แต่ว่าจะไปอยู่ในตรงบริเวณป่าเลโซแทนนะครับกำจัดมาให้ครบ 50 ตัว แล้วก็เมื่อกำจัดครบแล้วปุ๊บ จะให้เรากลับไปคุยกับ NPC ทางดี้เพื่อเป็นการจบงานนั่นเองนะครับ ส่วนของรางวัลก็จะเป็น 1,000 e n m e s e n t a 100 EXP แล้วก็ 1,000 Seasonal Point นะครับ อันนี้คืองานที่1-4 ก็คือไล่ตั้งแต่1-1 เนี่ยไล่ลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ถัดมางานที่ 2 แบบ Limited นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราไปสำรวจตัว Mischief Symbol หรือก็คือมันจะเหมือนกับเป็นHolograph ที่จะอยู่ตามแต่ละจุดของตัวเมืองนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 10 ที่ด้วยกันนะ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นข้างหลังตรงนี้นะครับ คือมันจะเป็นรูปสุสานแล้วก็มันจะมีผีเนี่ยให้เราทำการสำรวจนะ เมื่อทำการสำรวจปุ๊บก็ถือว่าเป็นการนับ 1 จุด ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 10 จุดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย แล้วนั่นก็เป็น Mischief Symbol ทั้งหมด 10 จุดสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งทุกคนอาจจะเห็นตำแหน่งเดียวกันหมดเลยนะก็ไปสรุปมาให้ครบก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวของรางวัลมาดูกันหน่อยซิสำหรับตัวของรางวัลนะครับนั่นก็คือเหมือนกับเมื่อกี้นี่เหมือนกันนะจะเป็น 1,000 N Meseta 100 EXP แล้วก็แต้ม Seasonal Point อีก 500 แต้มด้วยกันนะครับซึ่งสำหรับงานทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นงานที่เราทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID นะแต่ว่ายกเว้นงาน Limited อันแรกที่เป็นตัวชุดนี้นะครับ1-1ถึง1-4เนี่ยมันจะเป็นงานที่เราสามารถทำลายตัวละครได้ก็คือหากว่าทำตัวละครที่เสร็จแล้วปุ๊บเราไปทำอีกตัวละครเนี่ยก็คือสามารถทำซ้ำได้แล้วก็จะได้รับของรางวัลซ้ำได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ 2 ของ Limited งาน Weekly หรือว่างาน Daily เนี่ยเป็นงานที่เราทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID นะครับเรื่องต่อไปก็จะเป็นตัวร้านค้าของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็จะอยู่ที่ NPC ชังดี้คนเดิมเลยนะก็เป็น NPC ที่ดูแลในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะครับจะยืนอยู่ตรงบริเวณตรงกลางของเมือง Central City นะแล้วก็มาคุย แล้วก็สำหรับกิจกรรมฮาโลวีนในครั้งนี้นะครับมันจะมีอยู่ 3 ตัวเลือกนะก็คือตัวแรกๆก็คือจะเป็นเรื่องของร้านค้าที่เราสามารถนำตัวแต้ม Seasonal Point เนี่ยมาทำการแลกในเรื่องของตัวไอเทมได้ อันที่ 2 ก็คือจะเป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างก็สามารถเข้ามากดอ่านกันได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการออกจากหน้าเมนูตรงนี้ไปนะครับโอเคเราก็เลือกหัวข้อแรกไปเนอะ และนี่ก็จะเป็นตัวร้านค้าของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งไอเทมแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการบอกถึงจำนวนแต้ม Seasonal Point ที่ใช้ในการแลกอยู่นะครับว่าอย่างเช่นอันนี้ใช้ 5,000 อันนี้ 1,000 อันนี้ 10,000 ก็คือจะมีการบอกราคาอยู่ทุกชิ้นเลย แล้วก็ไอเทมแต่ละตัวนั้นก็จะมีการจำกัด limit ในการแลกด้วยนะครับจะบอกอยู่ตรงบริเวณด้านขวาตรงนี้นะด้านขวาตรงนี้นะครับมีการบอกถึง limit ว่าอย่างเช่น Alpha Lector เนี่ยแลกได้แค่ 100 อันนะ ถ้าเป็นอันนี้แลกได้ 50 อัน อาวุธแลกได้แค่ 3 บาทสีแดงใบนี้แลกได้ 4 แต้ม Star Gem แลกได้ 5 ประมาณนี้นะครับก็สามารถตรวจสอบทั้งเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของจำนวนจำกัดในการแลกได้ ซึ่งนี้ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับ เพราะว่ามีคนมาถามกันบ่อยมากสำหรับจำนวน limit จำนวนครั้งในการแลกนะครับไม่มีการรีตลอดทั้งกิจกรรมเลยนะ ก็คือถ้าหากว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมีการบอกว่าไอเทมชิ้นนี้แลกได้แค่อย่างเช่นตัวแต้ม Star Gem เนี่ยแลกได้แค่ 5 ครั้งใช่ไหมครับก็คือถ้าหากว่าเราแลกครบ 5 ครั้งปุ๊บเราก็จะไม่สามารถทำการแลกเพิ่มได้อีกตลอดทั้งกิจกรรมเลย เพราะฉะนั้นเรื่องกับจำนวนจำกัดในการแลกเนี่ยไม่มีการรีตลอดทั้งกิจกรรมนะครับแล้วก็สำหรับตัวของทั้งหมดนั้นก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลยนะครับก็คือเริ่มจากตัวไอเทมที่ใช้สำหรับในการแปลงรูปร่างมาร์คเรื่องของตัว Stamp Accessory แต้ม Star Gem Special Scatt เรื่องของตัวอาวุธธาตุไฟ มีเรื่องของไอเทม material ต่างๆ มีเรื่องของตัว Lord Augment Alpha Rector Enginder แล้วก็ไอเทมที่ใช้ในการเพิ่มการทำ orb เนี่ยเพิ่มอีก 10%นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าหากว่าต้องการจะแลกให้ครบทั้งหมดจริงๆเนี่ยต้องใช้แต้มที่สูงถึง 576,500 แต้มนะครับเรียกได้ว่าเยอะกว่าครั้งก่อนๆเนี่ยเกือบจะ 2 เท่าตัวเลยนะ คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสำหรับตัวกิจกรรมฮาโลวีนในครั้งนี้นะครับ เรื่องของตัวจำนวนแต้มสูงสุดที่เราสามารถเก็บได้ต่อสัปดาห์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะ คือถ้าหากว่าเรามาดูหน้าเมนูเนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะมีการบอกว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราสามารถเก็บแต้มได้สูงสุดก็คือจะเป็น 150,000 แต้มแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นกิจกรรม 2 ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมี limit อยู่ที่ประมาณ100,000ใช่ไหมแต่ว่าครั้งนี้ก็เพิ่มเป็น150,000แล้วก็กิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยจะอยู่ทั้งหมด 4 สัปดาห์ด้วยกันนะ ก็คือแสดงว่าเราสามารถเก็บแต้มได้สูงสุดเนี่ยมันจะเป็นทั้งหมด 600,000 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็สำหรับร้านค้าตรงนี้เป็นร้านค้าแค่ในช่วงครึ่งแรกนะอ่ะเรากลับดูอีกรอบนึง อ่ะกลับมาที่ตัวร้านค้าอีกรอบนึงนะครับเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว list item ที่มีให้เราแลกในช่วงครึ่งแรกใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้อ้างอิงจากกิจกรรมก่อนๆนะครับเวลาที่เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มไอเทมที่เป็นตัว accessory มาอีก 1 อย่าง แล้วก็จะเป็นแต้ม Star Gem อีก 1 ชุดนั่นเองนะครับคือเท่าที่เดานะ น่าจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับแต้มมาอีกประมาณสัก 17,500 แต้ม ก็คือมันจะเป็น limit ของตัวแต้ม Star Gem แล้วก็เรื่องของตัว Accessory อันใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากว่าให้เดาเลยนะ Event ทั้งฮาโลวีนทั้งหมดนี้นะครับน่าจะใช้แต้มประมาณสัก 594,000 แต้มโดยประมาณนะ แต่ว่าจะยืนยันอีกทีนึงเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงครึ่งหลังนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวจะมีการประกาศอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายน 2021 ก็จะมีการไลฟ์ในเรื่องของตัว R Headline ครั้งต่อไปที่จะมีการบอกรายละเอียดของตัวกิจกรรมในครั้งนี้เพิ่มเติม แล้วก็อัปเดตส่วนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมาทำคลิปอัปเดตกันอีกทีนึงกันละกันนะ โอเค และนั่นก็เป็นรายละเอียดของตัวงานแล้วก็ร้านค้าของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวแต้ม Seasonal Point ที่ใช้ในการแลกไอเทมเนี่ย นอกจากได้รับเป็นของรางวัลจากตัวงานแล้ว ก็ยังได้รับจากการที่เราไปกำจัด monster ที่มีการติดในเรื่องของตัวสัญลักษณ์ symbol เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นไปตามตารางนี้เลย ซึ่ง monster แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีแต้มที่ตายตัวเสมอ แต่ว่าก็จะมีการคูณในเรื่องของแต้มเพิ่มขึ้นมาจากการที่มันเป็นตัว rare เป็น dead enemy หรือมันก็เป็นบอสระดับ gigantic เนี่ยก็จะมีการคูณแต้มที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับที่ฟาร์มง่ายๆนะ ก็คือได้รับจากตัวบอสระดับ gigantic ที่มีการคูณค่อนข้างจะเยอะ หรือไม่ก็ไปวิ่งฟาร์มในบริเวณป่า red zone เนี่ยก็สามารถฟาร์มในเรื่องของตัวแต้มได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ขอย้ำกันครั้งหนึ่งว่าตัวแต้ม Seasonal Point นั้นตอนนี้ปรับจาก 100,000 แต้มเป็น 150,000 แต้มต่อสัปดาห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกิจกรรมเนี่ยมันจะมี 4 สัปดาห์ รวมกันเนี่ยก็คือจะเป็น 600,000 แต้มนะ ซึ่ง 600,000 แต้มเนี่ยก็คือสามารถแลกของรางวัลได้ทุกชิ้นของตัวกิจกรรมกันอยู่แล้วเลยเนอะนี่ก็คือจะเป็นรายละเอียดของตัวส่วนของตัวแต้มนะครับ แล้วก็ถัดมา จะเป็นรายละเอียดส่วนอื่นกันบ้างนะครับ คือนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังมีกิจกรรมที่มีการประกาศในหน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ ก็จะขอเริ่มจากตัวกิจกรรมเว็บอีเวนต์ กิจกรรมเว็บอีเวนต์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมันจะมีเงื่อนไขในแต่สัปดาห์มา ให้ผู้เล่นสามารถทำแล้วก็ทำได้เนี่ย ก็จะเป็นการนับในเรื่องของตัวแต้ม ซึ่งแต้มที่ว่านี้เนี่ยมันจะเป็นนับจากทุกคนแล้วก็จากทั้ง2เซิร์ฟเวอร์นะครับ คือทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับ global เนี่ยมันจะเป็นการนับแต้มรวมกันนะ แล้วก็จะมีchallenge ตามแต่ละช่องไปนะครับว่าถ้าเราทำแต้มได้ขนาดนี้นะก็จะเป็นการปลดล็อกของรางวัลตามนี้ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยขอให้ไปดูที่ผมแปะเอาไว้ในเพจก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใครไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นกิจกรรม login bonus ก็คือตอนนี้ถ้าหากทำการล็อกอินเข้ามาในตัวเกมนะครับ มันจะมีหน้าเมนูขึ้นมาด้วยก็คือจะเป็นล็อกอินของตัว Halloween Event นั่นเอง ซึ่งก็จะมีของรางวัลเนี่ยทั้งหมด 7 วันด้วยกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ช่วง 2 สัปดาห์นะ แล้วก็ตอนเนี้ยก็จะมีในเรื่องของตัวของรางวัลตามนี้นะครับ ก็จะมีเป็นบัตร salon free pass จะมีเรื่องของแต้ม SG 10 SG มีตัว N half door มี 20 SG มีหลอด N Augment 5%แล้วก็หลอด N X N I h เนี่ย 10%แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวบัตร R 30 SG นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นของรางวัลทั้งหมด 7 วันในช่วงแรกนะ ซึ่งแต่ช่วงมี 2 สัปดาห์ก็คือเริ่มจากวันที่ 27 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงแรก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นวันที่ 10 พฤศจิกาไปจนถึงวันที่ 24 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ ก็จะมีของรางวัลที่เหมือนกันเลยนะนี่คือรายละเอียดของตัวกิจกรรม Login Bonus ของช่วงฮาโลวีนนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาก็คือจะเป็นตัวส่วนของตัวงานนะครับ ก็คือจะเป็นงานของ Limited ที่ให้ดูกันไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ มันจะยังมีส่วนที่เป็นงานแบบทีมแล้วก็แบบปาร์ตี้ด้วย แต่ว่าแบบปาร์ตี้เนี่ยจะมาช่วงครึ่งหลังนะ ในช่วงครึ่งแรกก็คือจะเป็นเรื่องของตัวทีมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นงานตามนี้เลย ซึ่งจะมีแค่ 2 งานนะครับ เริ่มจากงานตัวแรกเนี่ยก็คือจะเป็นงานนี้เลยนะ มันจะเป็นงานที่ให้เราทำการพิมพ์ข้อความลงในช่องแชทของตัวทีมเท่านั้นเองนะครับ ก็คือขอแค่เรามีทีมอยู่ใช่ไหมจากนั้นก็คือเปิดหน้าเมนูแชทขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วมันจะมีให้เราสามารถเลือกไปที่ในเรื่องของแชทของทีมได้ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความอะไรเข้าไปก็ได้ในช่องแชทของตัวทีมเท่านี้เราก็สามารถได้ผ่านในเรื่องของเงื่อนไขกันแล้ว แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีงานตัวที่ 2 ขึ้นมานะครับ ซึ่งงานที่ 2 ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นงานตัวนี้ มันจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าให้เราไปเข้าปาร์ตี้กับสมาชิกในทีม แล้วก็ไปผ่าน Urgent Quest เนี่ยอย่างน้อย 1 ครั้งก็จะทำการผ่านเงื่อนไขได้เหมือนกันนะครับ ใช่หรือบอกเรื่องของรางวัลไป ของรางวัลสำหรับงานอันแรกนะครับ ก็คือจะเป็นตัวไอเทม N half door เนี่ย1อันนะ แล้วก็อีกงานหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่เราจะได้รับตัวไอเทมชิ้นนี้มานะครับ มันคือตัว N Enhance Success Rate เนี่ยบวกอีก 10%นะครับ อันนี้คือของรางวัลจากการที่ทำงานส่วนของตัวทีมแคมเปญ แล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีส่วนของ Party Play Campaign เหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายทีหนึ่งกันละกันเนอะ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นส่วนของ Screenshot Campaign นะครับ ซึ่ง Screenshot Campaign เนี่ยก็คือให้เราทำการโพสต์ภาพในเรื่องของตัว pso2 แล้วก็มีการติด Hashtag Halloween แล้วก็โพสต์ลงไปให้เรียบร้อย แล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มนะครับ คือมันจะมีของรางวัลที่เยอะถึง 800 SG กันเลยนะ ซึ่งของรางวัล 800 SG นะครับ มันจะเป็นการสุ่มให้กับผู้โชคดีจำนวน 20 รางวัล เพราะฉะนั้นหากใครที่อยากจะลุ้นรับเรื่องของแต้ม SG เนี่ย ก็ลองไปอ่านเงื่อนไขของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ลองไปทำตามกันดูกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของตัวกิจกรรมฮาโลวีนในช่วงครึ่งแรกนี้นะครับ แล้วก็เมื่อมีรายละเอียดครึ่งหลังมาแล้วเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปกันอีกรอบหนึ่งก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน